อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไห้ทงหน้าตามภาษาของคนเฒ่าประทันแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดแซนด์วิช อาหารให้ปลาเด้อพี่น้อง แซนด์วิชปลา เบิ่งพี่น้อง สาน้ำเฮาน้ำล้น
ทำเพื่ออะไร
น้ำล้นตะลิ่งแล้ว ทำเพื่อให้เป็นอาหารปลาครับพี่น้อง
เพื่อลดต้นทุน
เพราะว่าเฮาบ่ได้ บ่ได้หว่านหัวอาหาร ปลาก็คือปลา เลี้ยงธรรมชาติเลยพี่น้อง มีฟางพี่น้องฟางฟางของงัว งัวที่ไอ้ฟางตัวใดที่มันฉีดหลายๆเนาะงัวมันบ่ค่อยกินเฮาก็ดิเอามานี่มีซุ่ม ใส่ซุ่มเลยพี่น้อง แล้วก็มีขี้งัวครับ ขี้งัวในกอกเขานี่ละ เห็ดแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปเห็ดยาก สโลแกนของเราคืออะไรที่ยากเราไม่ทำ
ดึงเข้ามาอีกก็ได้ เดี๋ยวค่อยดึงลงไป
เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ
ชั้นแรกเป็นฟาง
ฟาง
ตามด้วย
ตามด้วยขี้งัวครับ
กระจายให้ทั่ว
ขี้งัวเขามันหลาย เดี๋ยวจังได้ก็ได้ของเขา เดี๋ยวก็ใส่ฟางครับพี่น้อง
ดึงลงมาเลย เออ
อันนี้ขี้หลายๆฟางง่วนบ่กินเขาก็มาให้อาหารให้เป็นอาหารปลาพี่น้อง สะสะใส่เป็นชั้นเป็นสันไป ประหยัดครับพี่น้องประหยัดต้นทุนบ่ต้องไปซื้อ หัวอาหารใหม่ปลา ไปจัก สี่หาสั่นครับพี่น้อง
มันสิมีอีหยังมันสิมีลายแดงบ่ มันสิมีลายแดง
แคนตัน แคนตัน
บ่
หดน้ำใส่ไปน้ำพี่น้อง
ที่มันสิเป็นตัวแดงๆมันอยู่ในนี่ไหมในเครื่องนี่ไหม
อืม เอาหดน้ำใส่ไปน้ำ เพื่อมันเกิดแคนตันเป็นอาหารปลา
ปลามันก็สิมาต่อจิ้นข้างๆซุ่ม
เพราะว่าเบิ่งพื้นที่สาเฮาไร่ไร่หนึ่งครับพี่น้องเฉพาะพื้นที่สาอันนี้น้ำล้นขึ้นมาอีกก็สิเป็นไร่กลัวครับพี่น้อง เพราะมันหล่นฟังมาเลย น้ำในหน้านี่หลายแห้งในสานี่ก็หลาย ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อน้ำ
ขี้วัวจ้ะพี่
ฝนเขาอยากได้แหละครับ หน้านี่บ่อยากได้ฝนแล้ว ทำอาหารเพื่อลดต้นทุนครับพี่น้อง อาหารปลา
อาหารปลากินพืช
กินพืชอะไรกินสัตว์ก็มีเพราะว่ามันสิมีแมง มันสิเกิดเป็นโตหนอน
ต้นหนอนอีหยัง
แค่ต้นเลย ก็จะมีหนอน ออกมาน้ำ ขี้วัว ก็จะเป็น สัตว์ ให้อาหารพวกกิน กินเนื้อ ปลาปลากินเนื้อ ใส่เข้าไปมีหอดปวกด้วยพี่น้อง เนี่ย ศูนย์รวมของอาหารปลาครับมีหอดปวก โปรตีนหลายครับ โปรตีนเยอะ
รดน้ำตามให้ชุบ
ใส่ให้เต็ม เสือเขาก็จะไว้ใส่ประโยชน์ ใส่ขิวอีก ตักใส่เลยครับพี่น้อง ไม่ต้องไปลดจอกจอกแจ๊กแจ๊ก น้ำเท่าไหร่
เขาเอิ่นว่าหยังเกาะ
เรียบร้อยครับ
เขาเรียกว่าอะไร
นี่คือ แซนด์วิชปลาครับพี่น้องแซนด์วิชปลา เนี่ย
เอาไว้จั่งซี้แม่นบ่ บ่ต้องดันลงไปแม่นบ่
บอปะตอลงเอาไว้สิ ย่ามนั่นป้าก็จะมาต่อกิน เห็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง อ่ะ คงสิ เห็ดง่ายๆเนาะพี่น้องบ่ยากเห็ดบ่ยาก เห็ดตามก็เห็ดได้เลยพี่น้อง ประหยัดต้นทุนของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้สักก่อนเด้อพี่น้องฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานะครับ สอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้สักก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ